ของพี่อิงนะฮะพี่อิงอาชิตะ
อืม
นะฮะงานที่มีชื่อว่าฉันยังอยู่
ครับ
นะฮะเป็นงานที่นับไปนับมานี่ก็หลายหลายหลายสิบปีแล้วนะ
โอ้โหเป็นสิบปีขึ้น
ครับ
แต่ว่ายังคงเพราะยังคงคลาสสิกเหมือนเดิม
อืม
อืม
นะฮะจำได้ว่ายุคนั้นนี่เพลงนี้ดังมากนะ
ครับ
ฮะ
นะแล้วก็เป็นเพลงที่มีความหมายดีด้วย
อ่
อืม
นะอะไรก็ตามแต่สุดท้ายคือฉันยังอยู่นะ
า ครับ
มันมันจังหวะมันดีฟังได้
อืม
เออฟังสบายสบาย
เรื่อยๆ สบายๆเลยดนตรี
อ่
ครับ
เนื้อร้องก็ร้องตามง่าย
า นะ
เออ
คีย์ไม่สูงจนเกินไป
นะ ว่ากันว่าในยุคปี เจ็ดสิบ แปดสิบ เนี่ยนะฮะเขาว่ากันว่าเป็นยุคที่เนื้อเพลงเนี่ย
อืม ครับ
เพราะจริง
อื
มากมาก
ม
ๆอ่า
ทั้งเพลงไทยเพลงสากล
ใช่ใช่
มันเพราะ
ครับ
ใช่ใช่
จริงๆ อืม
เนื้อร้องเขาจะแบบว่าปราณีตบรรจงมาก
ครับ
อ่า
แล้วก็ฟังได้ไม่เบื่อ
อืม
ครับ
ไม่เหมือนยุคนี้นะฮะเพราะว่าบางทีเนี่ยยุคนี้มันจะเป็นคำตาย
เออ
ใช่
อ่า
นะคำที่มาแป๊บๆแล้วก็ไป
อืม
อืม
ฉะนั้นมันจะไม่ค่อยคลาสสิก
ครับ
ผ่านกาลเวลาไปก็เชื่อว่าเพลงยุคนี้
อืม
ก็จะไม่ค่อยจดจำเหมือนยุคก่อน
ครับผม
ใช่เพราะทุกวันนี้เนี่ยคนก็กลับไปฮิตในเพลงยุคก่อน
อืม ใช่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 
อื ม
โอ้โหยิ่งเพลงเก่าๆศิลปินเก่าๆเลยนะ
นะ โอ
ค้รับ
ยเพราะมากอ่ะ
เพราะนะ ช่องมะจังอ่ะ
เออ
โอ้ดูทุกวัน
กลับไปบ้านต้องเปิดดูอ่ะ
อ่า
แล้วบางทีอาบน้ำนะเปิดแช่เลยนะ
นี่ น่า
อ่า
ระหว่างอาบน้ำมาแล้วไมโครบ้างนู้โวบ้าง
เอ ย
อ่า
อะไรบ้างนะ
ฮะ
ครับ
แต่อย่างพี่นี่พี่แฟนแกรมมี่
อ่า
นี่คนนี้นี่
ไอ
แฟนอาร์เอสตัวจริง
แจ็คเล็กเนี่ยเหรอ้
โอ ยที่บ้านอันนี้เรียนตาม
เจมเจมเป็นไง
เออ
โอ้ข้าวมันไก่ชับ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 
ครับผมครับผม
แรปเปอร์ชุดแรกมีเก็บ
ครับผม
เอ
นะฮะ
อ่าแน่นอน
อคิดว่าใช่
เออ
คิดเอาไว้ว่าใช่
นั่นไง
ต้องใช่แน่ๆ
ใช่แน่ๆอ่า
นั่นไงเออ
ถึงผมจะเป็นแฟน อาร์ เอส
ครับ
แต่ผมก็ไม่เคยละทิ้งแกรมมี่
ครับผม
เพราะแกรมมี่เนี่ยมันเปรียบเสมือนสายเลือดของผมไปแล้ว
โอ้
นะฮะ
ฮะ
พี่ชายผม
ครับผม
อาจจะเป็นแฟนแกรมมี่จริง
แต่พี่ป๋องเนี่ยก็ไม่ได้ทิ้ง
ไม่ทิ้ง อาร์ เอส อยู่แล้วเพราะว่าเวลาเขาถ่ายรายการที่แกรมมี่เขายังร้องเพลง
หนัง หนัง เป็นไง
อาร์ เอส อยู่เลย
แต่เวลาพี่ร้องเพลงปุ๊บเนี่ยพี่จะบอกพี่เป็นแจ็คใหญ่
อ่า อ่า
วัชรพลฝึกใจดี
ครับผม
แล้วหนังทุกเรื่อง
ครับ
อ่า
หนังที่เขาเก็บไว้
อ่า
โลกทั้งใบให้นายคนเดียว
เออ
เออนี่หนังดีอ่ะ
หนังเรื่องต่างๆเกิดอีกทีต้องมีเธอโอ้โ
เตะเสเพลอย่างนี้
ครับครับ
ขอหมอนใบนั้น
ห
เอ
ที่เ
นี่ไง
อ
ออ
ที่บ้านมีเก็บเป็นคอลเลกชัน
พี่อาจจะเก็บแค่หนังแต่น้องชายพี่แจ็คเล็ก
อ่า นี่
แจ็คเล็ก
เก็บอัลบั้ม
ครับ
คาสเซ็ต
นี่
อ่า
ซีดี
เฮ้อเฮ้อ
นี่
วีซีดี
หายาก
นี่
คาราโอเกะ
โอ้โห
ครับ
ดี วี ดี
นี่
ฮะ
ทุกคอนเสิร์ต
ครับ
เรียกเฮียฮอว่าพ่อ
นี่ แต่ผมเรียกอากูว่าป๋า เพราะว่าซีดีหรือว่าคาสเซ็ตหรือว่า
อ่า
ดี วี ดีต่างๆนานา
ครับเป็นไงฮะ
วางอยู่บนคาสเซ็ตของ อาร์ เอส Promotion อีกที
วางทับไว้อีกทีหนึ่ง
ถูกต้องเพราะว่าเวลาหยิบผมจะได้หยิบแกรมมี่ก่อน
นั่นไงเอ
อ่าคือคนมันรักในเสียงเพลงเนี่ยมันปฏิเสธไม่ได้หรอกที่เราจะต้องฟังทุกค่ายไปนะครับโซนี่มิวสิกผมก็ฟัง
อ ฟังหมด
เบเกอรี่ผมก็มี
รถไฟดนตรี
ปะโถมีหมดละ
นิธิทัศน์
ปะโถ นิกหยิบสิบมาแต่เสียดายที่แกรมมี่อยู่บนสุด
อื
ก็เลยต้องหยิบของเพลงของแกรมมี่มาฟังบ่อย
ม ครับผมนี่ส่วนน้องชายผมคนนู้นนะฮะ
ใช่
ครับผม
แจ็คใหญ่นี่
น่า
ฮะ
ครับ
ต้องบอกว่าแฟนตัวจริงทรูเลยนะ
นี่
อ่า
ศิลปินทูต้องโทษนะเอ
อ่าอ่าเอเอฟนี่เขาได้หมดเลย
เอฟ เอ เอฟ ตั้งแต่ชุดแรก
เฮ้ย
จนถึงซีซั่นล่าสุด
ตั้งชุดแรกนี่เป็นคุณวิทย์ใช่ไหมคุณวิทย์
เอางี้ชื่อชื่อชื่อของแต่ละคน
อ่า
ที่เข้าบ้าน
อ่า
อ่า
ไม่นับเฉพาะสิบสองคนสุดท้ายนะ
ครับ
ฮะ
เอาที่อยู่ก่อนยังไม่ได้เข้าบ้าน
อ่า
เอาตั้งแต่มาออดิชั่นนี้เลยเหรอ
จำชื่อได้หมด
เฮ้ย
คือถึงแม้ว่าผมจะจำชื่อได้หมดแต่ผมก็ไม่เคยละเว้นในการดูเดอะสตาร์
อ่า
เอาสิวะ
ทุกวันนี้นี่ไม่น่าเชื่อเขายังทำงานที่
อ่า
True Vision อยู่เลย
เราก็เหมือนกับแจ็คเล็กไงการฟังเพลง
อะไร
การฟังเพลงมันฟังได้หลากหลายค่าย
อันนี้ดี
การทำงานเราเป็นฟรีแลนซ์
ครับผม
เราก็ทำได้หลากหลายค่าย
อันนี้ถูกต้องใช่ใช่ใช่เออ
ค่ายไหนเขาจ้างมา เราก็ไปเพราะว่าถือว่าเป็นพี่น้องกันหมด
ครับผม นี่
เป็นไงฮะ
เรานี่แหละเพื่อพี่น้องแหละ
อ่า
ก็เลยคิดเปล่า เราก็ไม่รู้เออ
เอาสิวะ
ใช่งานเป็นการเริ่มต้นทักทายทุกท่านกันแล้วกัน
ครับ
นะงานของพี่อิงฉันยังอยู่นะ
ฮะ
หนึ่งสองสามสวัสดีครับต้อนรับทุกท่านเลยเข้าสู่ช่วงของเรานะครับ
สวัสดีครับ
Sport Relax ที่ เอฟ เอ็ม เก้าสิบเก้า Active Radio คลื่นเมืองไทยแข็งแรงเจอกันเป็นประจำนะครับทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ตั้งแต่ห้าทุ่มเป็นต้นไป
ครับ
นะนานๆจะมารวมตัวกันแบบนี้สักทีหนึ่ง อยากจะบอกว่า
อ่า
คิดถึงว่าฟังมากๆ
ครับ
ครับ
ผมเจอแฟนรายการทุกรุ่นเลยฮะ
อืม
อ่า
เจอก็จะแซวว่าเอ๊ะเดี๋ยวนี้เนี่ยไม่ค่อยได้มาจัดรายการนะ
อ่า
นะเดี๋ยวช็อกก็ไม่ค่อยได้ไป
ไม่ค่อยได้ไปดิ
นะแต่ว่าไม่ต้องห่วงฮะเดี๋ยวพยายามปีหน้านี่จะพยายามเคลียร์ทุกอย่างให้ลงตัวแล้วก็กลับมาเจอว่าฟังเนี่ยบ่อยขึ้น
อืม ครับผม
สองเดือนที่แล้วก็พูดอย่างเงี้ย สองเดือนที่แล้วก็พูดอย่างเงี้ยจะพยายามเคลียร์จะพยายาม
บอกว่าจะเริ่มตั้งแต่พฤศจิกาไง
ทีแรกหมด อ้าวหมดเดือนตุลาแล้วพี่โล่งฮะ
โลกไง
พี่ฟรีสไตล์ละ
อ่า
แล้วไหนอะ ไหน
นี่ยังตีกันเชียงอยู่เลยอะ
นี่ครึ่งเดือนพฤศจิกาเนี่ย ยังไม่มีอะไรดีขึ้นเลยเนี่ย
โอ้คิวแน่นมากเลยอะ
แต่งั้นตามแต่พวกพี่ก็คือคือตัวพี่ก็ขอฝากน้องๆไว้ด้วยกันละกัน
อ่
ครับ
ก็จะเป็นน้องขวัญ
า ครับ
อ่า
น้องขวัญ
เป็นไงฮะขวัญ
รู้ซึ้งขวัญยังรู้ซึ้งขวัญหรือยัง
เอาเจอแล้วเหรอ
นี่ล่าสุดเขาเขาดึงขวัญไปร่วมแจมในสปอร์ตลันลามา
เป็นไง
เขาพยายามจะปั้นน้องเขาเต็มที่
ป๋องขวัญป๋องขวัญ
โอ้โห โอ
โอ้โห้
ย
เป็นไงฮะ
ย
โยนไปลูกครึ่งเฮ้ยขวัญลูกครึ่งฝรั่งอ่ะ
อ่า อ่า
พ่อเป็นฝรั่งแม่เป็นไรอ่ะ
อ่า
แม่เป็นแขก ตอบแม่เป็นแขก
เอาทำไมไม่บอกพ่อเป็นละมุดอ่ะ
เออ นั่นไง
อ่าฝรั่งเฮ้ย
เออ
ขวัญ
แม่เป็นพริกกับเกลือก็ได้
อ่าแล้วมีนี่ไหมครับนะครับผมนะครับผมนะครับผมนะฮะ
นี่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 
โอ้โหมัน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 พันอยู่ตรงเนี้ยนะครับผมนะครับผมนะฮะนะฮะนะฮะครับครับครับ อะไรวะขวัญ
เออ
อ๋อเจอขวัญแล้ว
เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว
ครับผม
คิดดูผมเจอทุกสัปดาห์
เออ ต้องเจออีกเจออีกนานจะเจออีกนานเลยฝากไว้ด้วย
ทุกสัปดาห์ เออฮือก็
อ่ะยังไงฝากน้องขวัญด้วย
เหมือนเออ ครับ
ฮะ
นะฝากน้องบีบีด้วยวันนี้ก็หยุดนะน้องบีบีหยุดนะประกาศชัดเจน
ไปทานข้าว
บางขุนเทียน
บางขุนเทียนชายทะเล
ทะเลบางขุนเทียน
เรืองฤทธิ์โภชนา
ใช่
ขึ้นเฟซบุ๊กเลย
เอ้ย
เอ
ไปทานข้าวกับแฟนสองคน
อ
โอ
ครับผม
้
วันนี้เขาก็น่ารักมาก
น่ารัก
ไปรับผมที่บ้าน
อ่า
เออ
ติดรถน้องออกมาด้วย
โอ้ดีจังเลย
ครับ
ถามว่าบีบีไปไหนเนี่ยว่าจะไปพักผ่อนพี่เฮ้ย
เอ้ย
อืม
ที่ไหนอ่ะไปกินข้าวกับนิ่ม
อ่า
อ่า
ที่บางขุนเทียนชายทะเล
โอ
ครับผม
ตอนแรกว่าจะไปบางปู
้ โอ้
อ่า
อยากเป็นแดงใบเล่กับวรภา
อะไรอะไรอะไร
อ่า
เป็นไงฮะ
เอออาทิตย์หนึ่งนี่มันก็พักผ่อนสองสามวันนะ
เฮ้ย
เห็นพี่คนอื่นเขาก็ทำงานกันงกงกงงนะไอ้นี่ก็เออวันอังคารผมขอหยุดนะครับสักพักเสาร์อาทิตย์
เออ
อ่า
ผมหยุดเหมือนกันครับ
ครับผม
คือน้องอยากไปกินกุ้ง
อ่า
คราวที่แล้วเนี่ยให้ได้ข่าวว่าเขาไปสั่งกุ้งมาแล้วบอกกุ้งมันแพง
ฮะ พวกมันแพง
อ่า
คือถ้ากินมื้อนึงได้กุ้งสองตัวอย่างเงี้ยแล้วกับข้าวอย่างอื่นก็จะไม่ได้กินกันน้อง
อืม
อ่า
ก็อยากกินก็
ครับ
อ่า
เก็บสตุ้งสตางค์เพื่อไปกินกุ้งพาแฟนไปกินกุ้งไง
อืม
นี่เดี๋ยวกลับมานะ
อืม
อืม
ครับ
สบายอีกแล้ว
เหรอ
อ่า
พี่ปังเบิกตังค์ไหน
ก่อนไปก็เบิกไปแล้ว
ครับผมกลับมาก็หมด เออผมเชื่อได้เลยว่ากลับมาหมด
โอ้ย
ค่าน้ำมัน
อ่า
ค่าอาหารทะเลสองคนกินอย่างกับพายุ
ครับ
ไม่รอดหรอกครับ
อะไรฮะเออ
อ่า เห็นบอกสั่งปูมงปูม้าสั่งกุ้งสั่งกุ้ง
เออ
เอาเหรอ
มา
ครับครับ
เอาเหรอ
นั่งทานกันสองคน
เออ
กระนุ้งกระนิ้งกัน
อืม แล้วฮะ
เอาดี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 
อ่า
ประทานโทษนะฮะ
ดีดี
ครับผม
มันพาเมียไปกินนู่นกินนี่เนี่ยมันเคยพาพ่อพาแม่มันไอ้ที่แบบว่านั่งอยู่หน้าห้างแฟชั่นไอแลนด์ไปกระชากกระเป๋าบ้างไป
ครับ
อ่าอ่า
นั่งขอทานบ้างเนี่ยเคยพาพ่อพาแม่ไปกินบ้างไหมฮะ
ครับผม
พ่อแม่เลี้ยงตัวเองได้แล้วครับ
เออเขาอาจจะเขาอาจจะยึดคอนเซปต์เดียวกับวาว
ครับผม
เห
อ่า
เพราะว่าเคยมีคนถามวาวผม
รอ
ว่าไง
เนี่ยเคยถามว่าเฮ้ยวาวทำไมเอาแต่หางานให้พิตตี้เอาแต่หาเงินให้พิตตี้เนี่ย
อืม
อ่า
ครับ
ทำไมไม่ดูแลแม่บ้าง
เออ
อ่า
วาวเขาก็ตอบมาคำเดียวว่า
ครับ
อ่า
แม่มีเงินเดือนแล้ว
เอาเฮ้ย
ไม่ต้องดูแลหรอก
โอ
แม่เขามีเงินเดือนพิตตี้ไม่มีเงินเดือน
้ มีหน้าล่ะคนอย่างวาวถึงเจริญหวบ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 
ครับผม
อ่าทุกวันนี้ได้ข่าวว่าตังค์ติดกระเป๋าเริ่มน้อยแล้วฮะ อ่าวาวไม่เอาสิ
นี่ไงก็เรียกว่าความกตัญญูจริงๆนะ
ครับ
แล้วผลมันตามทันฮะ
เหมือนจรวดนะ
โอ้โ
นี่ไง
ไม่ต้องรอชาติหน้านะ
ห บีบีเป็นไง
เออ
เออ
ก่อนหน้านี้มันพุ่งพรวดพุ่งพรวด
ปับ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 
อ่ะ
พอเรื่องนี้ไม่มีเล่น
ครับ
ครับ
ล่วงแล้วตอนนี้
นั่นไงแล้ว
ไปอยู่กับขวัญแล้ว
แล้วดำดิ่งแบบลึกเลยอ่ะ
ช่วยจัดอันดับใหม่ได้ไหมฮะ
อ่า
ช่วยจัดอันดับใหม่ได้ไหมฮะ
มันแน่นอนอยู่แล้วเราสาม
อ่า
เออ
คนมันก็ number one two three
โอเค
อ่า
เออไม่น่ามีปัญหาเนี่ย
อันดับสามก็ยังโอเค
ครับ
เออโอ้ตอนแรกโอ้โหไปอยู่โอ้โหก่อนขวัญน่ะไม่เอานี่
ไม่ต้องห่วงผมจริงๆเนี่ยจริงๆเนี่ยพี่ต้องเป็นที่หนึ่งแล้วนะ
อ่า เฮ้ยทำไมอ่ะ
ครับ
พี่เนี่ยไม่เหมาะสมที่จะเป็นที่หนึ่ง
เฮ้ยทำไมอ่ะ
ทำไมอ่ะ
แล้วผมก็ไม่เหมาะสมที่จะเป็นที่สอง
ทำไมอ่ะ
เฮ้ย
เข้ารายการบ้างวะ ถามจริงอะพี่ยังอุปโลกตัวเองเป็นที่หนึ่งที่สองอีกเหรอเข้ารายการบ้างวะเนี่ยนี่ทิ้งภาระไว้ให้น้องๆเนี่ย
โอ้โห
แล้วเราก็ไม่ค่อยได้เข้าเลยเอะอะแจ็คกระป๋องหายอีกแล้ว
คนเราเนี่ยนะฮะมันต้องส่งคือคือผมจะนึกตลอดเวลา
อ่า
ฮะ
อันนี้ไม่ได้แก้ตัว
ครับ
ครับ
นักฟุตบอล
อ่า
ถ้าให้เขานั่งสำรองใส่สนับก้นเนี่ยเมื่อไหร่จะเก่ง
อืม
เออ
มันต้องปล่อยลงสนาม
กล้ามเนื้อไม่ทำงาน
ครับ
ลงไปเตะบ้างแพ้บ้างชนะบ้างเสมอบ้างให้มันผ่านประสบการณ์จริงๆ
อืม ครับ นี่ไงนี่ไง
เหรอฮะอ๋อ
อืม
ทุกวันนี้ประสบการณ์ล้วนๆนะฮะ
ครับผม
เหรอฮะ
พูดยังไม่รู้เรื่องเลยครับ
เหรอครับแต่ละคนของพี่นี่ไม่ต่ำกว่าสามสี่ปีแล้วนะครับ
เมื่อวานนี้ฮะแจ็คใหญ่
ครับ
บีบี
เป็นไง
เก่ง
เอาเดี๋ยวนะ
ไอ้บี้นี่ก็อะไรก็ไม่รู้ เล่นมั่วซั่วเก่งก็อือฮะฮู้ ฮะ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 เออจะบ้าเหรอ
เข้าใจความรู้สึกผมหรือยังล่ะ
พี่เข้าใจแจ็คที่สุดแล้ว
เมื่อก่อนเนี่ยเอะอะแล้วก็ทิ้งผมไปกับบีบี้บีบีบ้างเก่งยิ่งยศบ้างขวัญบ้าง
ครับ โอ้โห
แล้วเดี๋ยวผมเจอทุกอาทิตย์เลยเมื่อก่อนเนี่ย
แล้วเจอตกทั้งคู่
อืม
หูเวรกรรมจริงๆนะ
เอานะเอานะเราก็ต้องเขาเรียกว่าผลักดันน้องกันไป
แล้วหมดแล้วด้วยเด็กคุณอ่ะ
ก็จริงๆผมอยากปั้นน้องอีกคนหนึ่ง
บ้านใหม่
คุยกันไว้หลายรอบแล้วแต่ยังไม่ลงตัวสักที
อืม
ครับ
ใคร
น้องซี
โอ้ต้องสี่นะ
อืม
น้องซีเด็กที่ร้าน
อ่า
อยากได้มาก
เออ
นะก็เดี๋ยวรอถ้ามีพนักงานใหม่มาเติมเนี่ย
ครับ
ครับ
นะที่ร้านเนี่ยผมจะดึงน้องซีเนี่ยมามามาร่วมทีมงาน
อืมระหว่างนี้ก็ก็ก็ติวกันไปก่อนดิชวนมาแบบว่าเหมือนกับมาซ้อมนั่งพูดคุยกันก่อนจังหวงจังหวะมันจะได้ได้ไงเพราะบางทีน้องจากที่เคยเล่นมาพอมา
อ่า อืม
อ่า
เจอจังหวะอะไรจริงๆมันอาจจะได้เออได้คุ้นเคยเอ
อ่า
ทุกวันนี้น้องซ้อมอยู่
อ
ครับ
เหรอ
เห็นหน้าพี่ป๋องไม่ได้
อ่า
มันปล่อยมุกกระจาย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
มุกเล็กมุกน้อยเอาไว้ก่อน
เด็กรอโอกาสอะ
แล้วมันชอบส่งด้วยนะเฮ้ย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 ไอ้นู่นไอ้นี่ไอ้นั่นเห
เออ
อ่า
รอแล้วให้เราหักมุกไปอีกอย่างหนึ่ง
ครับผมครับผมครับผมอ่า
สบายใจ อ่าเวลาเราด่าใครอย่างเงี้ยด่ามันเปล่าให้ให้เราตอบว่าด่าอีกคนนึง
เอ
อ่า
เขาชอบส่ง
อ
อ๋อ
รับรองไอเด็กคนนี้เกิด
นี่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 
นะ
ฮะ
รอเด็กดาวรุ่งผมอีกคนหนึ่ง
อืม
เออ
ปีหน้าปีหน้า
ฮะ
ครับครับ
เออซีซี่แหง
โอ้โหชื่อเป็นมงคลมากเลย
<laughs> เอานี่ ฉายาด้วยเหรอ
เป็นไงชื่อ
ซีซิ่งเนี่ยอ่
ซีสีแหง
ซีซี่แหง
า อ๋อครับ
ซีเดอะช็อค
อ่า
สีแหงก็ไม่น่ามาทำแล้วพี่
ไม่น่าดังตั้งแต่ชื่อแล้วนะ
มันอยู่ร้านเถอะ
ครับ
ฮะ
นี่คุยกันคุยกันไปคุยกันมานี่โทษนะฮะรายการเรานี่เซเลบคนดังที่ฟังเยอะมาก
ใครบ้าง
อ่าใช่
ล่าสุดนี่จอห์นวินยู
อ่าจอวิยูที่ชอบ
คุณจร
ฟังรายการนะฮะ
ฟังมาก ถึงขนาดร้อง jingle Lady Night ได้นะครับ
เลดี้ไนของเรา
อ่าเขาร้องได้นะครับ
จริงๆอ๋
เขาร้องได้นะฮะอ่
ตาย
อ
สุดยอดฮะ
า
นานแล้วล่าสุดพี่เจอจอห์นวินยูเ
ครับ
อ่า
ขามาบันทึกเทปรายการสปอร์ตล้านลา
ครับ
อืม
นะฮะน้องพา พี อาร์ มาด้วย
ครับ
เอาไปไง
สวยมาก
พี อาร์ สวยเซ็กซี่มากเซ็กซี่มากเซ็กซี่
เซ็กซี่มาก
หรอ
มาก
ไม่อยากคุยกับจอห์นวินยูเลย
อ๋อ
ใช่
อยากคุยกับน้อง พี อาร์ มากกว่า
ครับผม
เออไม่ได้จอนออกไปข้างนอก
สวยน่ารักมาก อยากไล่มากเลย
อยากไล่มาก
ครับผม
นะฮะเก่งมากนะฮะจอห์นวินยูนี่
อืม
ครับ
เป็นพิธีกรรายการรถโรงเรียน
อ่า
อ่า
แล้วเขามีทีวีทางอินเทอร์เน็ตอีกสิบห้าสิบหกรายการเลย
ครับ อ่าฮะ
ใช่
นะฮะเก่งมากคนนี้
โอ้
อืม
นี่
โหหัว create ต้องบอกว่าเด็กสมัยนี้นี่ ไปไกลหลายคน
โอ้สุด
เด็ก
เลยนะ
ยอดฮะ
รุ่นใหม่ไง
ยุคเขารุ่นเขาหลายคนนะ
มีพ็อกเก็ตบุ๊กเป็นของตัวเองด้วยนะ
อ่า
อืม
นี่ก็แฟนรายการนะ
ฮะ
ครับ
แล้วก็โอ้ใครเยอะแยะที่ติดตามฟังรายการ
อืม
ไล่ชื่อมาไม่หมดอ่ะ
โจเพื่อนแจ็คนี่ก็
โจนูโว
เอาล่ะ
โจเพื่อนแจ็คดีกว่า
เอาล่ะฮะ
อ่า
ฟังอยู่ไหมวันนี้ฟังอยู่ไหมเนี่ย
อ่าวันนี้ไม่แน่ใจว่าติดคอนเสิร์ตหรือว่าติดงานที่ไหนหรือ
อ่
อ่า
เปล่าแต่ถ้าเกิดว่าวันไหนที่แมนยูเตะแน่นอนฮะ
า
ครับผม
เขาต้องโทรมาหาผม
เน่เน่เน่
แล้ว
อ๋อ
เน่เน่
ก็บ่นนู่นบ่นนี่บ่นนั่น
อ่า
บางทีก็โทรมาบ่นเรื่องต้นสังกัดตัวเอง
อ้าว
ไม่มีอะไรทำ
เหรอ
สนุกสนาน
เอาล่ะฮะ
ครับผม
เออ
เป็นไงเป็นไง
แจ็คใหญ่เป็นไงแจ็คใหญ่วันนี้จะเป็นไงแจ็คใหญ่
เสียงก็จะใหญ่ๆหน่อยนะ
อ่าอ่า
เสียงใหญ่ๆหน่อย
อ่
อ่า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 
แต่เป็นผู้ชายที่เท่มากนะ
า เท่มาก
เออ
พี่โจร้องเพลงยังเพราะอยู่เลยวันนั้นไปดูแกที่ที่นู่นมา
เท่มาก อืม ที่อ่าไม่เอกมา
ครับ
อ่า
แล้วทำไมเขาไม่คุยกับเพื่อนเขาล่ะ
ไม่ไม่คุยนะไม่ไม่รู้เหมือนกัน
ไม่คุยกันแล้วเหรอ
อ่าเขาบอกเขาไม่ใช่เพื่อนป๋องเนี่ย
เซเลบคนดังฟังเยอะ
อ่า
เออ
ธีรเทพวิโนไทยนี่เป็นงานน้องแจ็คเล็กชอบมาก
อ๋อนี่ชอบมากนี่ชอบนี่ชอบมากนี่
รีซอร์
อ
ชอบมากนี่ชอบมาก
ฟังกันืเยอะแยะเลย
ม
อ่า
นะฮะหลายคนเอ๊ะแซวว่าเอ๊ะจริงๆหรือเปล่าเขาฟังจริงหรือเปล่า
ครับเออ
ฮะ
เป็นการสร้างมูลค่าเพิ่มรายการหรือเปล่าไม่มีนะฮะ
ครับ ไม่มีครับไม่มีระดับผู้หลักผู้ใหญ่พี่กิตติสิงหาปาต
เป็นไง
พี่เพชรมา
อ่
อืม
นี่ก็พี่อ๊อฟพงษ์พัฒน์อันนี้
า อ่า
เป็นไงเป็นไงแต่ละคน
โอ้โหระดับดารามีชื่อเสียงทั้งนั้น
เน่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 
อ่า
เดด้วย
เดเดอ่านี่เดเดเด
ครับครับ
ไม่ได้ฟังอะไรเนี่ย
เออ
เดินไปไหนก็ไม่รู้
นะฮะเดี๋ยวเดาว่าเดี๋ยวมันจะเจอพี่ป๋องมันจะพี่ป๋องขอทะเบียนให้หน่อย
ครับผมอ่าเขาจะยินอะไรติดตาม
เอาชอบอะไรก็ติดต่อ
ต่อติด
ติดต่อถูกแล้ว
อ๋อละสี่หนึ่งหนึ่งเนี่ยเห็นไหมเนี่ยชวนอัดเทปอ่ะ เหรอ
สลับกันหมดเลยอ่ะ
โอ้มั่วหมดแล้วเนี่ยนะฮะสี่หนึ่งหนึ่งหนึ่งศูนย์เก้าเก้านะครับข้อความส่งมาพูดคุยกันครับสองหมายเลขช่วงหน้าศูนย์
อ่า
สอง สอง สี่ แปด ห้า เก้า สาม หกถึงสาม เจ็ด
อ่า
อืม
ส่วนทางอีเมลของเราครับ พี สอง เจ ขีดล่างเก้าสิบเก้า at hotmail dot com นะครับ
อืมอืม
ครับ
ส่วนทางช่องทางอื่นๆครับไม่ว่าจะเป็นทางเว็บไซต์หรือทาง Facebook ก็มีครับเว็บไซต์เข้าไปเลยครับ ดับเบิลยู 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 ดอท MCOT ดอท เน็ต สแลช เอฟ เอ็ม เก้าสิบเก้าส่วนทาง
อืม
Facebook ครับก็ เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช เอฟ เอ็ม เก้าสิบเก้า เอ็ม
อื
ครับผม
มนะฮะช่วงนี้กระแสอะไรมาบ้างครับเนี่ยใครได้ติดตามกระแสเรื่องอะไรบ้างล่าสุดฮือฮามากผมตื่นเต้นตื่นเต้นมาก
อะไร
อะไร
การค้นพบ
ซาก
ซากเครื่องบิน
อ๋อใช่ใช่
ที่ตกเมื่อห้าปีที่แล้วที่
ที่เคยเป็นข่าว
เขาใหญ่
นักบินนักนักเขาเรียกว่าเอ่อนักเรียนฝึกบิน
อ่า
อ่า
นะที่บินจากโคราชแล้วจะมากรุงเทพ
ครับ อืม
แล้วก็ตกที่บริเวณเขาใหญ่
แล้วก็หายไปจากจอเรดาร์
ครับ
ห้าปีนะฮะ
อ่า
อืม
แล้วอยากตามค้นหาคุณพ่อคุณแม่นี่เป็นห่วงลูกๆมาก
อ่า
ครับ
ทุ่มเททุกอย่างทุ่มทุนทุกอย่างเพื่ออย่างน้อยเนี่ยเจอซากเครื่องบินก็ยังดีหลังจากรอมาห้าปี
อืม ฮะ ครับ
เจอแล้วฮะ
เจอแล้ว
เจอแล้ว
ขนลุกแล้วเจอซากเจอเศษเอ่อเครื่องบินเจอรองเท้า
อ่าอ่า
ครับ
เจอ talking dick
อ่า
เจอรองเท้าเขาบอกว่าเจอสามข้าง
อ่า
อืม
เออสองคนสี่สี่
สี่สี่ข้าง
สี่ข้างเ
อ่า
อ่า
จอสามอ่ะ
เจอสาม
อ่า
แล้วก็เจอเสื้อผ้าแบบ
เสื้อผ้าเนี่ยไม่แน่ใจเขาบอกว่าอ่าที่สำคัญคือทุกอย่างเจอหมด
ใช่
แต่ศพ
ไม่ยังไม่เจอ
หรือตัวนักบินที่อาจจะรอดชีวิต
อ่า
อืม
ไม่เจอ
อ่า
ไม่รู้ว่าหายไปไหน
ครับ
แต่ว่าจากที่คุณพ่อคุณแม่จากผมอ่านข่าวนะเหมือนเหมือนแกก็ปลงนะว่าคงเสียชีวิตละแต่ว่าอย่างน้อยขอให้เจอเจอศพก็ยังดี
อ่า ครับ อืม
ได้นำมาบำเพ็ญกุศลเอาไปบำ
อืม
เออ
เพ็ญพิธีอะไรก็ว่ากันไปเนาะ
แต่ที่เรางงก็คือถ้าเจอเครื่องบินเจอรองเท้า
อืม
ครับ
อืม
เจอ talking dick
อ่า
ฮะ
เจอกล้องเขาบอกว่าเมมรุ่นเก่านะเปิดไม่ได้นะ
อ่า ครับ
อ่าฮะ
จริงๆถ้าเจอโทษนะถ้าเจอศพ
อืม
ก็น่าอยู่ตรงนั้นนะ
คือมันจะเป็นไปได้ไหมเพราะว่าเพราะว่าสถานที่ที่เครื่องบินมันตกเนี่ยมันเป็นป่าลึก
เออ เป็นป่า เออ
อืม
อาจจะมีสัตว์ป่าไงพี่ป๋อง เสือ
อ๋
อ่าเป็นไปได้
สัตว์ต่างๆที่มันอ่ากินเนื้อพูดตรงๆมันก็จะมีสิทธิ์ไง
อเออ เออ อ๋อเออใช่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 
มันอยู่ในป่าพี่ป๋องเพราะในป่าเนี้ยมันเป็นอุทยานแห่งชาติ
เออ ครับ
ครับ
แน่นอนว่ามีเรื่องของเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่า
สิงสาราสัตว์ที่ต้องมีอยู่แล้ว
อืม
ทุกชนิดอยู่ข้างในหมดเลย
เอ
แล้วสัตว์มัน
อืม
อ
ได้กลิ่นเนื้อ
ครับ
อ่า
มันมันได้กลิ่นระยะไกลนะฮะมัน
อืม
เออ
สามารถที่จะมาได้ไง
แล้วนี่ห้าปีแล้วด้วยไงนี่นะ
เออก็จริงนะ
ห้าปีผ่าน
ห้าปีแล้วไง
จริงนะ
ไปเนี่ยคือกระดูกคือเขาบอกว่าเนื้อเนี่ยอาจจะไม่เจอแ
เออ
อืม
ต่ขอให้เจอกระดูก
ครับ
คือถ้าบริเวณนั้นไม่มีกระดูกเนี่ยผมว่านะถ้าถ้าเป็นสัตว์เอาไปเนี่ยอย่างเช่นเสือ
อืม
มันต้องลาก
อื
มันต้องลากเข้าไปอยู่ในรังของมัน
ม
อ่
ครับ
ขอให้เจอรังเสือ
า
โอ้โห
โอ้ยแล้วใครเข้าไปเจออ่ะ
กรมป่าไม้ไง
เออก็มีวิธีการแหละ
เออเขามีวิธีการ
เออแต่ก็ถือว่าโชคดีมากเนอะ
แต่ก็ถือว่าเป็นเป็นเป็นสิ่งที่ดีที่เรายังเจอซากเครื่องบินนะก็เป็นนิมิต
โชคดี ฮะ
อืม
หมายที่ดีก็แล้วกัน
เขาบอกว่าตรงนี้เคยลาดตระเวนแล้วด้วยนะ
เออ
แต่ไม่มี
อ้าว
ไม่เจอ
เพิ่งมาเห็นเนี่ย
นะครับแล้วชื่อหุบเขาว่าอะไรวะ
เออ
อ่า
หุบเขาอดอยาก
น่ากลัวไหม
เอ้า
จริงๆชื่อหุบเขาอดอยาก
เออ เออ เขาตั้งชื่อแบบแปลกๆนะที่เนี้ยมันจะมีหุบนู่นหุบนี่หุบเขาอดอยาก
เออ ใช่
เขื่อนนู่นเขื่อนนี่ชื่อแปลกๆทั้งนั้นน่ะแถวนั้นน่ะ
จริงๆผมว่าควรจะตั้งให้ชื่อเป็นเป็นดูเป็นมงคลหน่อยนะผมว่าอาจจะเป็นอาจจะเป็นเรื่องที่ดีกับการรับรู้รับ
เออ
อืม
ฟังหรืออะไรอย่างนี้ได้อย่างเช่นเฮ้ยนักบินจะบินบิน
เออ
ฮะ
ผ่านหุบเขาหุบเขามีความสุข
อ่า
หุบเขา happy อะไรเงี้ย
อืม
ฮะ
อ่า
ผมว่ามันฟังดูดีกว่าหุบเขาอดอยากนะ
อันนี้หุบเขาอดอยาก
เอออาจจะเป็นไปได้ว่าตรงนั้นมันเป็นป่าลึกใคร
อ่านะครับ เฮ้ย
มีสิทธิ์มีสิทธิ์มีสิทธิ์
เข้าไปอาจจะอดอยาก
เออ
มีสิทธิ์มีสิทธิ์
เฮ้ยเอ้ยเอ้ยพี่
เออ
นะฮะอะไรฮะ
มาแล้ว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 
พูดถึงเขาไม่ได้เลยเนี่ยเขามาเลย
ผู้ตายเก่งยิ่งยศมาแล้ว
มาเลย
มาแล้ว
พ่อหนุ่มสุดฮอต
อ่า
อ่า
เออนี่ก็มีสมแม่น้ำนะ
อะไร
อะไรฮะ
ราชาแคมฟ็อก
อามา
ถูกต้องครับ
ส่องเหรอส่องเหรอ
ผม ผมควรจะตั้งชื่อนี้ให้เขาตั้งนานแล้ว
ส่องเหรอชอบส่องเหรอ
ตลอดเวลา
อ่า
ที่เขาทำอะไรก็แล้วแต่
ครับ
ผมจัดรายการอยู่ผมจะเห็น
เออ
ไอ ดี ของเขา
เอาละฮะ
เด้งขึ้นมาตลอดแล้วผมกดเข้าไปดูเขาจะออนจากโทรศัพท์มือถือครับ
ครับ อ๋อ
ให้รู้ว่าตอนนี้เขาทำอะไรอยู่หรือเขากำลังคุยกับใครอยู่
เจ้าพ่อไอทีตัวจริง
เออ เออ
โอ้โห
น้องซีอ่ะน้องซีอ่ะฉัตรปวีอ่ะที่ว่าเป็นเจ้าแม่ไอทีอ่ะ
อ่า
อ่า
เจอเก่งฮะ
ครับครับ
ยังไม่ได้ครึ่งของเก่ง
เออ
ซีรู้เรื่อง Camfrog ดีแค่ไหน
ครับผมครับผม
นี่ครับ
แล้วมาถึงก็ไปถือวิสาสะแกะส้มแกะเสื้ออะไรใครเขาเนี่ย
เออเสื้อผมฮะ
เสื้อพี่แจ็คใหญ่กับพี่ป๋องเขา
แล้วมาทานโทษนะฮะซื้อรถอะไรก็ไม่รู้ฮะ
เออ ฮะ ครับ
ขับยากยาก
เนี่ยก็บอกให้รถเขาเนี่ยผลิตให้มันเหมือนกับชาวบ้านเขาหน่อย
เออ
ไม่ใช่เปิดสวิตช์แล้วเปิดสวิตช์ไฟอยู่ตรงไหนก็ไม่รู้
รถยุโรปหรือเปล่าอาจจะมีเรื่องของเซฟต้อง safety รถราคาแพง
ไม่ยุโรปหรอก
โอ้โหแล้วตอนไปเนี่ยไม่ไม่เอารถไอ้ขวัญมาให้พี่พี่จะขับง่ายๆเอารถเก่งที่ว่าโทษนะ
อ่า ฮะ
พี่ก็จอดไว้ที่ร้านอ่ะ
อ่า
อ่า
พี่จะขับไอ้ไอ้แก่ที่มาเนี่ยปอแนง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 
อ่า เป็นไงเห็นไหม
<laughs> วันนี้คันไหนมาเนี่ย
เอาคันเล็กมาดิแล้วของเต็มรถเลย
อ๋อ
เนี่ยลำบากพี่เขาไหมเนี่ย
อ่ะ โอ้แล้วสวิตช์ปุ่มเปิดปิดโอ้งงอ่ะ
เอาอย่างนี้เวลานี้เนี่ยเอารถไปเก็บแล้วไปขับคันนู้นมา
เออเออเป็นเรื่องที่ดีเป็นเรื่องที่
ทันทันทัน
ไม่ต้อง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 
อ่า อ่าเป็นห่วงพี่
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เออฮะ
นะรถเราก็ต้องมีไว้ใช้
อ๋อ